โอ้โห
นาทีนี้จะอะไรมาต้านล่ะคะ เบอร์1ส่งตรงโดยน้องเอดีน่า เบอร์2พี่ดาวฟินเวอร์ค่ะ เชียร์เบอร์ไหนคอมเมนต์มาจ้า เฮ้ยฝีมือกูคือรอแท้เนาะมือนี้เนาะโอ้
<laughs>
ยใส่ชุดไทยเที่ยวอยุธยากันค่ะนี่
นี่แต่ละคนด้วยวันนี้
ไทยแลนด์ฟินเวอร์เราจะมาถ่ายรูปสวยๆที่วัดชัยวัฒนารามกันจ้า
นี่ครับมาแต่งชุดไทยแบบนี้นะนี่มาแบบน้องดาวฟินเวอร์แล้วก็น้องเอดิน่า
นี่
นี่
มาเที่ยวอยุธยาก็ต้องใส่ชุดไทยค่ะทุกคนจ้า
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพาไปเดินดูโอ้โหฉันข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอ
กลางขั้นหุมแต่บ่มีแดด
<laughs> วิสวยมากอ่ะนี่ครับอันนี้คือวัดชัยวัฒนารามนะเห็นไหม
แม่อันว่าเฮาจัดเต็มเบิ่งตากล้องก็บ่ธรรมดาได้ตากล้องกูดิ
แล้วดูผม
ว่าแต่บ่แต่ง
จัดเต็มมากวันนี้เดี๋ยวไปหามุมถ่ายรูปกันเอาตรงไหนดี
มือนี้งามแห้ง
อุ้ยสวยมากทุกคนมาเที่ยวอยุธยานะต้องมาใส่ชุดไทยถ่ายรูปแบบนี้นะสวยๆเลยเนี่ย
ค่าเข้าคนละ10 บาทนะคะ
วัดชัยวัฒนารามนะครับอันนี้แค่มาแป๊บเดียวได้รูปเป็นร้อย
นี่แค่นานนะอันนี้ซื่อๆนะว่า
หน้าวัดนะ
ใช่พระท่านได้เข้าไปข้างในค่ะ ในรูปลายค่ะมาทั้งทีก็ต้องเอาให้คุ้มค่ะแต่ชุดไม่แพงนะคะทุกคนใครมาเที่ยวอยุธยานะคะจะมีร้านเช่าชุดหน้าวัดชัยวัฒนารามเต็มเลยนะคะทุกคน
เริ่มต้น200 บาท
เริ่มต้น200 บาท
นี่เด็กเด็กเท่าไหร่นะ150
150แค่200 บาทก็สวยแล้วค่ะ
นี่แต่ชุดดาวเท่าไหร่นะอันนี้ 300ของผมชุดนี้200นะ
300 มีทั้งของผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ของเด็กก็มีค่ะมาแบบครอบครัวก็แบบถ่ายรูปน่ารักน่ารัก
ขอเชิญท่านพับกบ
พบกับ
<laughs> ขอเชิญท่านพบกับมิสแกนดาวฟินเวอร์
สวัสดีค่ะน้องดาวฟินเวอร์นะคะเชียร์น้องดาวกด1ค่ะความสามารถนะคะกินนอนค่ะ
ขอเชิญท่านพบกับมิสแกนเอดิน่า นี่โอ้
โอ้ย
ไหวง่ามแม่ง
คือเอดิน่ามาจากเมืองง้อยเป็นโลกคงกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน
ลูกเครื่องหยัง
แล้วเครื่องสวีเดนกับลาว
ใครก็ยังกดหนึ่งหรือกดสอง
กดต่อ
กดสอง
แล้วก็เชียร์ทั้งสองก็กด22มานะคะวันนี้พาน้องเอดีน่ามาเที่ยวอยุธยาค่ะทุกคนใส่ชุดไทยสวยๆมาถ่ายรูปกันค่ะ กินกันบ่ลงค่ะแม่ลูกคู่นี้
มาเฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปให้หนึ่งสอง โอ้เกิดค่ะเอดีนาวันนี้
แม่หญิงสิความซาดว่าแม่หญิง
โอ้ยปากกระง่ามด้วยมั้นี่
ใส่ฟินเวอร์
โอ้โห ใส่เบอร์อย่างวันนี้ดิฟินเบอร์
เบอร์5
เบอร์5
นี่ค่ะแม่หญิงลิปฟินเวอร์ค่ะพบมากกับมีลิปฟินเวอร์มากค่ะข้ามพบมาปากก็ต้องสวยมาด้วยนะคะเพราะลิปฟินเวอร์ค่ะโอ้ เดี๋ยวแม่หญิงดาวสิท่าให้เบิงค่ะอันนี้เป็นเบอร์5นะคะข้ามพบมาปากกับเราก็ต้องสวยนะคะ
เดี๋ยวขอดูหน่อย เฮ้ยขอดูหน่อย อุ้ย เห็นบ่
ทาปุ๊บสวยปั๊บเพราะฉันใช้ลิปฟินเวอร์
ราคาเท่าไหร่พี่ดาว
หนึ่งแท่งนะคะในราคา 159 บาทค่ะ แท่งแบบนี้ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ ตอนนี้มีโปรสุดคุ้มสั่ง 2 แท่งส่งฟรีไปเลยค่ะ ถ้าใครไม่สะดวกโอนนะ เก็บปลายทางได้ เพราะฉันใช้ประจำเลยเก็บปลายทาง <laughs> ตอนนี้มีตัวแทนที่สปปลาวแล้วก็กัมพูชานะคะ ส่วนวิธีการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ใครอยากปากสวยเหมือนดาวฟินเวอร์เหมือนน้องเอดิน่า
นี่
สั่งซื้อได้เลยจ้า
แท่ง159 บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นสั่งสองแท่งส่งฟรี
ความพบมากก็ยังมาขายลิปสติกอยู่นะคะ
ไปสู่ชีวิตแห้งไหมค่ะ ต้องไปนั่งกันสั้น
เอายืนแล้วก็นั่งตัวเนาะ ได้ปะ
เอาหนึ่งโอ้ได้สุธาดีวะอีน่านั่งแค่อย่าง
นั่งถ่ายไอ้ดาว ไอ้ดาวพระท่านเศร้าอยู่ถ่ายรูปนี่
เอาหนึ่งสอง
ทำไมแย่งผัวฉันไม่ได้นะ
ไพสิปิแย่งก็ได้
คุณหญิงก็มีสิทธิ์ค่ะ นั่งมองส่วนเขามานอนด้วยค่ะ
อิ่ม
คุณหญิงคะเจ็บค่ะโอ๊ยคุณหญิง
เป็นปลา
โอ๊ยคุณหญิงค่ะหยุดค่ะคุณหญิงโอ๊ยคุณหญิงเจ็บค่ะโอ๊ยคุณหญิงเจ็บค่ะคุณหญิงคุณหมื่นค่ะช่วยข้าพเจ้าด้วยค่ะคุณหมื่น
นี่โอ้ย
ทางขึ้นวอ
ถึงฉันไม่สวยแต่ฉันก็มีผู้ชายนะ
มีคนแบบ
ขึ้นวอ
ถ้าว่าพี่ผู้บ่าวเข้าเนี่ยล่ะข้างคอกับเด็กผู้ชายล่ะค่ะ
อินแห้งเบิ่งอีหยังอีจวนวะเป็นวะ
เบิ่งนางอีจวนลายอันคุณหญิงระยะทำไมแย่งผัวฉันไม่ได้นะ
ไพสิปิแย่งก็ได้
เขาเลือกฉันค่ะ
ใส่สุดเหรอพลังหลาย
เขาเลือกฉันค่ะ คุณหญิง คุณหญิงก็มีสิทธิ์ค่ะ นั่งมองส่วนเขามานอนด้วยค่ะ
อิ่ม
คุณหญิงคะเจ็บค่ะโอ๊ยคุณหญิง
เป็นปลา
โอ๊ยคุณหญิงค่ะหยุดค่ะคุณหญิงโอ๊ยคุณหญิงเจ็บค่ะโอ๊ยคุณหญิงเจ็บค่ะคุณหญิงคุณหมื่นค่ะช่วยข้าพเจ้าด้วยค่ะคุณหมื่น
นี่โอ้ย